สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเรามีสินค้าเข้ามาใหม่นะคะ มานำเสนอลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เป็นรุ่นดีนะคะ รุ่นนิยมกันเลยนะคะ ยอดฮิตของใครหลาย ๆ ท่านนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะเป็นคูโบต้า 47 แรงม้านะคะ ตัว DT นะคะ หรือว่าตัวเสากลมนะคะ รถปี 56 นะคะ ลูกค้าจดทะเบียนใช้งานปี 56 นะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะใช้งานได้ปกตินะคะ สวยๆ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ได้เห็นสีสวยๆ อย่างนี้นะคะ หนูล้างนะคะ <laughs> ไม่ได้เก็บสีนะคะ เป็นสีเดิมเลยนะคะ เดิมทั้งคันนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมทุกจุดนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยนะคะ เราถ่ายคลิปนะคะ วันนี้วันที่ 17 ธันวานะคะ 2566 นะคะ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 2,000 กว่าชั่วโมงนะคะ 2,800 นะคะลูกค้า เครื่องเกียร์เดิมสีเดิมนะคะ เบาะไม่ขาดนะคะลูกค้า ฐานเดิมนะคะ มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะลูกค้า มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะคะ ใครที่อยากทราบราคารถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 365,000 บาทนะคะ 365,000 บาทตามสภาพนะคะลูกค้า มาพร้อมกับผานพวน 5 นะคะ ตาเพชรเลยนะคะผานพวนสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเต็มใบเลย สภาพเครื่องยนต์ด้านหลังนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ PTO นะคะเหลือเยอะนะคะ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากนะคะลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ 47 แรงม้าคันนี้นะคะ มาดูได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูนะคะ สามารถสั่งจองออนไลน์ได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 365,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินหน้าและผานหลังนะคะ อุปกรณ์ครบหน้าเล่มนะคะ หรือว่าเอกสารต่างๆ ครบนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0981255301 นะคะ 0981255301 นะคะ 0952503888 นะคะ พิกัดร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมาดูด้วยนะคะ สินค้าดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ 47 แรงม้าคันนี้นะคะ พิกัดร้านนะ